วันนี้มาร่วมงาน Nescafe Gold Crema X แจ็คสันหวังเป็นไงบ้าง
โอ้โห
ประทับใจอะไรนะ
จำชื่องานตัวเองเลย จำชื่องานตัวเองเลย
อ้าว เป็นยังไงบ้างได้ได้มาร่วมงานนี้
งานอะไรนะคะขออีกทีนะคะ
อ๋อ
Nescafe Crema Gold
โกก่อนค่ะ
Gold Crema X เห็นไหมทักแล้วลืมเลย
เน เออเนสกา
อ่ะพี่แจ็คสันหวัง
เนส เนสกาแฟโกเครมานะคะ ก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าจะได้เจอพี่แจ็ค
อ๋อเหรอ
เขาไม่บอกเรา
เซอร์ไพรส์เหรอครับ
เป็นเซอร์ไพรส์
เขาก็เซอร์ไพรส์เราด้วยค่ะ
และณวันที่รู้
ถ้ารู้ว่าจะเจอนะ
ทำไม
จะแต่งตัวตั้งแต่เมื่อวานเลย
อ้าวนี่นี่
นี่ยังสวยไม่พอเหรอ
นี่ยังเบาเหรอ
อ๋อนี่เบา
โอ้
โอ้
พอรู้พี่แจ็คมาพลาดแล้วน่าจะทำอะไร
ถ้า
เราน่าจะทำอะไรได้อีกหลายอย่าง
ถ้าถ้างานนี่ก็เลือกทั้งตัวนะคะถ้างานแน่นกว่านี้จะยังไงดี
เออ จริงๆนึกว่าเอา
อ๋อ
ถ้าแน่นกว่านี้จะ
เม็ดกาแฟมาติด
ห่างอยู่
อ๋อ
ห่างเลยเข้างานไม่ได้นะคะติดประต
เออเดี๋ยวพี่แจ็คจะได้เห็น
ต้องสร้างูตำนานเนาะ
พี่จะได้จำเราได้
เอออ่ะ
ไอ้แล้วตอนรู้ว่าจะเจอพี่แจ็คตอนไหน
ตอนถึงงานแล้วเลย
จริงเหรอ
หน้างานเลย หน้างานเพราะว่าเห็นทุกคนมารอพี่แจ็คนี่แหละ เลยคิดว่า
เซ็นมาเลยรู้เลย
ชัดแล้วชัดแล้วอยากจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก็ไม่ทันละ
เออ
ตอนเนี้ย
ตกใจไม่รู้ว่าเป็นแฟนคลับเราหรือเปล่า
ใช่เดินเข้ามาก็เลยตอนแรกเดินเข้ามาตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นจนแบบ ตายแล้วเราเราจะประดักประเดิดไหมเราจะทำตัวอะไรให้มันมันเออมันเป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะเข้าใจไหม
แต่ตอน ไม่แต่ตอนเดินเข้ามาไงงานเขาก็กรี๊ดไง
เขาคิดเราเหรอ
โอ้ยนี่มิ้นเนี่ยเอ๊ะ
เออ
มิ้นจะสาวไหมนะเว้ย
นี่สาว
เขาเป็นดาราสาวอยู่
บนทางเดินแห่งความฝันนี้
เออ
เออ
โทษนะที่ยืนนั่งนั่งกันอยู่อะค่ะยังเกิดไม่ทันเลยนึกออกไหม
เออ
เออ แต่คือพอมาเจอเต้ยพงปุ๊บโอเคเราตื่นเราตื่นเต้นไม่เท่าเขาเราเราเราใจเย็นดีกว่า
โอเครู้แล้ว อ่า
เขาหนักมากเขาหนักมาก คนหนักกับคนนั้น
เออแต่พอได้มาร่วมร่วมงานนี้เป็นยังไงบ้างกับอุ้ยความอลังการ
คือไม่คาดหวังว่าจะขนาดนี้กิจกรรมให้ทำเต็มไปหมดเลย
exhibition นี้
แล้วก็มินว่ามันเป็นรูปแบบใหม่มาก คือเราจะได้เจอพี่แจ็คเราเหมือนจะได้เรารู้สึกเหมือนเราได้คุยกับพี่แจ็คตัวจริงผ่าน
เออ
interactive เป็นคาเฟ่แบบ interactive เราสามารถที่จะได้กินกาแฟที่เป็นฝีมือพี่แจ็คก็คือเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ได้ลองแล้วเนาะ
แต่ยังไม่ได้ลองเลยจะไปลองตู้อยู่เพราะว่าคนต่อแถวเยอะมาก
เออเอาฝากหน่อยว่างานนี้ยังมีอยู่นะ
ก็ฝากนะคะทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ลองเข้ามาที่นี่ค่ะ Nescafe Gold Crema ตอนนี้เนี่ยเขามี Interactive Cafe ด้วยก็เข้ามาลองกันได้ มาคุยกับพี่แจ็ค มาทานกาแฟจากพี่แจ็คกันนะคะ
อ่าช่วงนี้
อย่างช่วงนี้กับคุณซิลแบบว่าโหหวานเวอร์วั
คุณซิลหวาน
เ
งมาก
หวานเวอร์
ออ เสียงกระซิบ
นะ
เออ
อยู่ข้างๆเป็นเสียงกระซิบ
มันหวานมากเลยนะ
มันก็หวานกำลังดีหวานกำลัง
อืม
ตอนนี้มันเป็นมันเป็นยังไงบ้างมันกรุบกริบมันแบบ
ก็กรุบยังไงล่ะกรุบกริบก็จะสามปีแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เออมันก็อาจจะมีช่วงที่แบบกรุบกริบน้อยลง แต่ว่าก็ยังพยายามที่จะแบบเฮ้ยสร้างความกรุบกริบกันอย่างต่อเนื่อง
โอ
เออระห้ว่างทางมันผ่านช่วงขมมาแล้วเนาะ
<laughs> โอ้เลยเหรอ
มันก็
เออ
มันก็ต้องขมบ้างไม่งั้นมันไม่มีรสชาตินึกออกไหมก็อย่างเงี้ย
เออ เออ
กาแฟขมแต่อร่อยปะอร่อย
อ๋อ
เออ
ใช่ปะ
มันขมมันขมแล้วเราจัดการความขมนั้นยังไงหรอ
ก็เติมน้ำตาลอะไรก็ว่า
โอ้
เออ
ไปเราก็ต้องหาเติมเอาอะไรอย่างนี้
เราเราเติมน้ำตาลยังไงบ้างคะบอกเลยได้ไหม
เออ
คือเราก็ต้องฟาดขมให้สุดก่อนค่ะทะเลาะกันก็ต้องทะเลาะให้สุดเราอย่าเราจะหยุดอย่าหยุดที่แบบเฮ้ยทำเป็นหวานไปเรื่อยๆไม่ได้ก็ต้องทะเลาะให้สุดเราก็จะได้แบบ ข้ามผ่านช่วงความขมไปได้
เออ
อืม
แล้วแม่แม่เลิกแม่เลิกเป็นเป็นคนบอกเลิกหรือยัง
เออเลิกเลิกเลิกอันนั้นหรือยังคะแม่
เออาบอกเลิกนี่แม่แม่เลิกหรือยัง
เฮ้ย มันเป็นข่าวลือมันเป็นข่าวลือแล้วตอนนี้เราเราเท่าเทียมกันในส่วนนี้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
จริงเหรอตอนนี้กลายตอน
อ้าว
ผัดกันเหรอคะ
นี้กลายเป็นสิ่งเท่าเทียมแล้วเหรอ
สกอร์
เสียครับ
สกอร์ตีตื้นเหรอ
ก็ให้เขาต้องได้ทำบ้าง
อ๋อ
เออเออ
เออ
แล้วมัน
ตอนนี้เราเริ่มคิดแล้วว่าก็บอกไปเลยอยากวันไหนอยากบอกเลิกก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องคืนดีกัน
เออ
โอ้ยจริงเหรอ
นี่คือข้อตกลง เอ็ม
ให้มันขมเลยเหมือนเรากินกาแฟแล้วแล้วเราก็ล้างปาก
โอยู
โอ้
เออ
ล้าง
ล้างยังไงนะ
ล้างปากก็ กินน้ำหวานตบมันก็หายแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เออก็ก็เป็นเรื่องที่แบบ เลิกขอแก้ข่าวลือว่าพี่ไม่ใช่คนที่บอกเลิกอยู่ฝ่ายเดียว
เออ อาแสดงว่าเสมอกัน
เอ่อ
เสม
ตีเสมอกัน
ศีลเสมอ
เออ
<laughs> มันแสดงว่าที่ผ่านมาพูดเลิกปุ๊บหนึ่งคืนหายเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่แล้วแต่แล้วแต่ครั้งแล้วแต่เคส
อืม
เร็วสุด
แต่ส่วน
กลับมาคืนดีกันอีกชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
นาทีดีกว่า
ว้าย
งงมาก
งงมาก
ทำทำไม
เออ
เออ
ทำให้เหนื่อยกันทำไมแต่ว่าก็ก็เป็นสีสันของชีวิตก็
เออ
เออ
ใช่ไหม
อย่างนั้น
มันไม่สนุกเลยนะพี่
หรือว่าจริงหรือจริงๆเราเป็นคู่หยุ่มกันอยู่แล้วหยุ่มขำๆแล้วก็แบบว่าปล่อยไป
อ๋อไม่ขำหรอก
ไม่ขำหยุ่มจริงหยุ่มจริง
หยุ่มจริงเหรอ
ก็ขมจริงหยุ่มจริงแต่ว่า
อ๋อ
เออ
แต่ว่าก็คือสุดท้ายมันก็ก็ มันก็มันก็ต้องมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่อ่ะ
เฮ้ย
มันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าเกิด
โอ้ย
ถ้าไม่มีเขาอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันก็ต้อง
คือขาดเขาไม่ได้พูดอย่างนี้เลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมันจะแบบเฮ้ยมันจะเผื่อไป
อ๋อ อ๋อ
อย่างการบอกเลิกรายนาทีของคู่เรานี่มันกลายเป็นมันกลายเป็นสีสันในชีวิตของคู่เราไปแล้วใช่ไหมครับพี่มิน
มัน ไม่ถึงขั้นรายนาทีแต่คือแบบว่าบอกเลิกปั๊บ ก็คืนดีปุ๊บ
เออ
เออ
เหมือนจะพูดเล่นแล้วนะแต่ไม่เล่นจริงจังแต่ก็เลิกพูดทำไมไม่ต้องพูดแล้ว <laughs> เป็น feel นี้ไป
จะเป็นจะเป็นใครที่แบบว่าสะกิดความง้อขึ้นมาก่อน
เออ
แล้วแต่นะ
แล้วจะเคสด้วย
แล้วแต่เคสแต่พี่ว่าพี่น่าจะเป็นพี่นี่แหละ พี่จะแบบเออเอาเถอะเลิกงอนกันได้ละ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยไปซะอะไร
อ อะไรอะไรสำคัญสำหรับคู่เราอ่ะที่มันทำให้แบบสามปีผ่านมาแล้วกับ
ไปต่อ
ขมๆบ้างหวานๆบ้าง
ตอนนี้เหรอ โหอะไรดีอะนึกไม่ออกเหมือนกันที่จะบอกว่าว่าว่ามันคืออะไรแต่มันเป็น feeling ที่แบบโอเคไปต่อ สิ่งที่เราสร้างกันมาแล้วก็พัฒนากันมาในความสัมพันธ์มันไม่ธรรมดานะ
อืม
เพราะฉะนั้นแบบ วันนี้มันอาจจะบางวันมันอาจจะไม่ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังแบบอยู่ในจุดที่ หันไปมองแล้วก็รู้ว่า อืมมันไม่ใช่ทุก คนน่าจะรับความเป็นเราได้แบบนี้
เออ
เพราะเราก็เหนืออยู่
ต่างคนต่างต้องรับกันได้
เออ
เอ
เออ
อยู่นะเออ
อ
มันก็เลยแบบ
สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้เลยมันคืออะไรในตัวของคุณซูวี่
ก็เกินไปละคำถาม
เออ
ไว้พรีเวดเนาะค่อยถามเนาะ
อ๋อ
จะมีไหมคะจะมี
เออ
จะมีไหมวัน
มีไหม
แล้วจะมีไหมเออ
ยังไม่ได้เป็นพื้นที่ที่คุยกันเรื่องงานแต่งคือด้วยความที่ทั้งทั้งคู่ไม่เคยคิดเรื่องงานแต่ง
ค่ะ
เป็นแบบเป็นเป็นเด็กผู้หญิงที่ไม่มีความฝันเรื่องงานแต่งงานอ่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าขอโทษนะ ไม่หนาวกันหรอ
หนาวสิ ก็เธอยืนอยู่
ยิ่งพูดเสียงยิ่งสั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอยืนอยู่ตรงปากแอร์
เออก็เลยคือไม่มีความฝันเรื่องงานแต่ง ทั้งคู่เล็บหลุด
อ่ะ ดูแหวนหรือว่าอะไร ดูดูแหวน
แอร์มันเป่าเย็นจนเล็บหลุด
สิบแปดองศา
คือพอไม่มีความฝันเรื่องงานแต่งเนาะเราก็เลยอยู่ในจุดที่แบบ กฎหมายก็ยังไม่พร้อมใช่ป่ะเราก็เลยรู้สึกว่า
อ่าใช่
เราไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นต้องต้องแต่ง ทุกวันเนี้ย เขาก็รู้กันแล้วว่าเป็นแฟนกัน
เออ
เออมันก็ชัดเจนแล้วถ้าเกิดมันไม่มีงานแต่งงานคือ ไว้รวยเหลือๆ
เออ
เออ
รวยเหลือๆนะ
จะจ้างจะจัดงานแต่งใหญ่กว่าซุ้มนี้อีก
เออ
โอ้
วะ
ต้องเท่าไหร่
พูดแล้วนะ
ต้องรวยรวยเหลือเหลือมากๆลูกค้าต้องจ้างเยอะ
ต้องรวยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหนึ่งพัน
เออหนึ่งร้อยหนึ่งพัน
ร้อยก็อยู่แล้ว
อ๋อ ร้อยก็รวยแล้วใช่ไหม
ร้อยก็ร้อยก็จัดแล้วเหนื่อย
โอเค
เออคือจะคุกเข่าเขาแต่งงานหรือว่าเขาจะคุกเข่าคุกเข่าแต่ง
โทษนะคะร้อยยังไม่ไปเลยค่ะตอนนี้
เออ
ร้อยยังไม่ใกล้เลยเรายังไม่คิดเรื่องว่าใครคุกใครเลยตอนนี้
อ๋อ
เอาตัวเลขใกล้ๆก่อน
อ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยมาต่ออีกรอบนึงเนาะ
เออคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ที่ตรงไหนนะ
เออยังไม่สิบเลยอ่ะเอาไงดีอ่ะ
โอ้ โอเค
นะ
จะเป็นกำลังใจให้ใช่อีกสักพักเลยขอบ
อีกสักพักเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะพี่
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หนาว